สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์คะฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มแต่เดือน 2 เดือน 3 4 5 เดือนจะถึงปีกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านตรงกับสถานะได้ ท่านก็รับชมรับฟังให้ตรงกับสถานะนั้นของท่านได้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ และทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายให้ฟ้าจะระลึกถึง ครูบาอาจารย์ทุกครั้งขอบารมีท่านได้ให้ผลการทำนายแต่ละหัวข้อ แต่ละคำถามของชาวราศีกุมเนี่ยให้ออกมาได้ตรงและใกล้เคียงกับคุณมากที่สุดนะคะ ฟ้าทำนายให้ในเดือนมีนาคม 256 นี้ก็รับชมรับฟังกันนะคะ พลังงานชาวโสดนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าในเดือนมีนาคม 256 นี้ มีพลังงานชาวโสด ชาวราศีกุมเนี่ยมีพลังงานในรูปแบบใดบ้าง แล้วก็จะเสน่ห์ดีจะมีคนเข้ามามาจีบอีกไหมนะคะ จะเจอคนที่ใช่ตรงใจไหมเรามาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน The High Priestess นะคะ คุณได้พลังงาน The Hermit มีพลังงานชาวโสดหลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะคุณชาวราศีกุมนะ ในเดือนมีนาคม 2566 นี้ นะคะ บางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานก็เหมือนยังเขตอยู่เลย ยังมีใครเข้ามาอะไรเงี้ยก็ยังคงความโสด เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ ที่ผ่านมาเจอความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแบบ เป็นรักเราสองสามคน เจอคนที่แบบมีเจ้าเข้าเจ้าของมาอ้อยมาจีบอีกอะไรเงี้ยก็จึงทำให้ยังห่วงแห่งความโสด มีพลังงานหลาย ๆ ท่านที่ยัง อยากใช้ชีวิต โฟกัสที่งานที่เงินอย่างนี้อยู่เลย แต่ก็ยังจะเข้ามารับชมรับฟังช่องฟ้าใช่ไหมคะว่าเอ๊ะ ถึงกระนั้นเราก็ยังจะดูว่าเราจะเสน่ห์ดีไหมแล้วก็เราก็มาดูกันเลยนะคะ ถึงจะมีพลังงานชาวโสดในรูปแบบนี้เนาะคุณได้พลังงาน The Lovers นะคะ คุณได้พลังงาน The Empress นะคะ เป็นพลังงานที่เด่นมากๆนะคะ คุณจะเจอคนที่ถูกตาต้องใจในช่วงเดือนมีนาคม 25 นี้บอกเลย หลาย ๆ พลังงานชาวโสด ไม่ว่าคุณจะหวงแหนความโสดสิ่งใดก็ตามแต่ก็อยากรู้ว่าจะเสน่ห์ดีจะมีคนเข้ามามาจีบไหม มีโอกาสสูงมากถ้าคุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะฟ้าก็พูดอีกครั้งเนอะ คุณได้พลังงาน The Lovers คุณจะเจอคนที่ถูกตาต้องใจในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะคะ พลังงานที่เด่นชัดเจนคือพลังงาน The Empress เขาหรือเธอคนนั้นจะดูดี ดูเป็นผู้หญิงในอุดมคติเป็นผู้ชายในอุดมคตินะคะ ที่จะเข้ามาอ้อยมาจีบ มาเรียนรู้มาสานสัมพันธ์ทำความรู้จักกับคุณ แต่ฟ้าคิดว่าคุณน่าจะถูกใจกับคุณเนาะ <laughs> เพราะหลาย ๆ ท่านพลังงานชาวราศีกุมเนี่ยก็มีอารมณ์พลังงานที่เหมือนกับว่า ถ้าเจอคนที่จริงใจและตรงใจอะไรเงี้ยก็อาจจะเรียนรู้ทำความรู้จักจริงไหมคะลองดูนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะ พลังงานที่เด่นอีกนะคุณได้พลังงาน The Chariot นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยเดินทางไกลเจอกันก็ได้นะในโลกโซเชียลอะไรก็อาจจะเรียกว่าทางไกลเหมือนกันทำให้เจอกันได้เป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากับคุณก็ได้ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะหรือทำงานข้าราชการก็ได้เช่นกันทำงานข้าราชการนี่ก็อาจจะเดินทางไปเจอกันด้วยงานด้วย เรื่องสังคมอะไรเงี้ยกับเพื่อนกับอะไรก็สามารถทำให้ดึงดูดเจอกันได้ด้วยนะคะก็เป็นพลังงานที่เด่น นะคะพลังงาน Temperance นะคะพลังงาน Seven of Pentacles สำหรับท่านชาวโสดบางท่านนะบางเกณฑ์ตาบางพลังงานที่รอคอย ความรักครั้งเก่าหรือ ไม่ได้คิดว่าจะต้อง return หรือแต่อย่างใดแต่คุณจะต้องมี ความรักครั้งเก่าเนี่ยนะคนรักเก่าๆของคุณเนี่ยนะที่พักความสัมพันธ์ไปเนี่ยจะมีการ return กลับเข้ามาในช่วงนี้ในช่วงมีนาคม2566นี้กลับเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะจึงทำให้มีพลังงานเหมือน Seven of Pentacles คือคุณจะคิดหนักคิดไตร่ตรองว่าจะดีกันไหมจะให้โอกาสกันไหมคุณจะมีอารมณ์พลังงานในรูปแบบนี้เลย นะคะสำหรับพลังงานชาวโสดท่านใดที่รอรัก return นะคะถ้าเขาดีต่อใจนะทำให้คุณขึ้นคิดขนาดนี้ก็ลองดูนะเพื่อให้โอกาสซึ่งกันและกันได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้า เป็นพลังงานที่เราไม่อยากไปต่อก็ลองดูนะคะก็เป็นพลังงานในรูปแบบนี้ฟ้าก็อ่านให้ในรูปแบบนี้เลยนะคะก็ขอให้พลังงานชาวโสดทุกพลังงานทุกท่านนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ในความรู้สึกที่ยังเข็ดกับความรักหรือยังหวงแหนความโสดแต่ก็อยากรู้ว่าเสน่ห์ดีไหมก็บอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่ดีมากๆถ้าคุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองในเดือนกุมภาพันธ์2566นี้คุณจะเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจอย่างแน่นอนก็ลองดูนะคะ ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะมีทุกคลิปนะคะเป็น guideline ให้เนอะสำหรับชาวโสดมีคนเข้ามาอ้อยมาจีบ บุคลิกลักษณะนิสัยรูปร่างสีผิวอย่างไรบ้างเนอะในเดือน มีนาคม25นี้เรามาดูกันเลยนะคะฟ้าดึงมาให้จากไพ่ Love Tarot นะคะลักษณะแบบ Queen of Cups เขาหรือเธอคนนั้นจะดูแบบคนอ่อนโยนนะ ดูเป็นคนเรียบร้อยดูดีนะคะ ลักษณะแบบ Queen of Wands เขาหรือเธอคนนั้นก็เป็นคนทำงานเก่งชอบเดินทางแล้วก็มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงแล้วก็ดึงดูดต่อสายตาคุณเช่นกันนะคะ ลักษณะแบบ The High Priestess เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยจะดูแบบดูมีเสน่ห์ลึกลับอะนะดูแบบเป็นคำตัวลึกลับนิดนึงดูมีเสน่ห์ sex appeal ว่าเขาหรือเธอจะเป็นเพศใดก็ตามแต่นะคะก็มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงแล้วก็ต่อคุณเช่นกันนะคะ ลักษณะรูปร่างสีผิวฟ้าดึงมาให้จากไพ่ Taurus นะคะ ลักษณะแบบอวบค้ำ กลางถึงสันทัดนะคะ ลักษณะอวบค้ำอันนี้ สันทัดถึงตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กแต่ว่าอวบนะอวบคำพระจะไม่พูดคำว่าเตี้ยเนาะ ลักษณะแบบขาวบางขาวบางหุ่นดีนิดนึงนะกลางถึงรูปร่างสันทัดนะคะก็คือหุ่นดีนั่นเอง ก็คุณชาวโสดค่ะก็ลองดูนะคนเราก็ ชอบรูปลักษณะรูปแบบไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะก็ถ้าเป็นไกด์ไลน์ให้ในรูปแบบนี้ถ้ามีเข้ามาถ้าตรงใจก็ลองเรียนรู้ศึกษากันดูนะคะคุณชาวโสดนะขอให้มีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกุมนะท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน2เดือนเรามาดูทิศทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมีนาคม25นี้เป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันเลยนะคะคุณได้พลัง Ten of Swords อย่าเพิ่งตกใจนะคะคุณได้พลัง The Moon คุณได้พลัง Knight of Pentacles ขอโทษค่ะเป็นพลังงานที่ต้องบอกเลยนะคะว่าพลังงานแบบนี้เนาะหน้าไพ่อย่างนี้นะคะก็คือ หลายๆท่านหลายๆพลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะฝากบอกก่อนท่านใดที่มีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ขอให้ดีขึ้นไปเนาะ คือเป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณทั้งคู่เนี่ย นะ The Moon ก็คือถึงความไม่ชัดเจนกันอยู่แล้วนะก็คือสถานะไม่ชัดเจนก็เด่นมากก็คือคุณทั้งคู่เนี่ย มีความทำความรู้จักเรียนรู้เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน2เดือนเนี่ยเหมือนคุณทั้งคู่อ่ะ เพิ่งจบกับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่ามาแล้วก็มาเจอกันพอดีเลย จึงทำให้เหมือนกับว่ามีความเข้าอกเข้าใจกัน นะมีการอยากเรียนรู้สานสัมพันธ์ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่คนละที่ทางนะไกลกันต่างถิ่นต่างแดนหรือไกลหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยนะก็ มีประสบการณ์ในความเจ็บปวดมานะคะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ใช่ไหมราศีกุมนะที่เพิ่งตัดจบกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าแล้วก็มาเจอกับคนนี้ นะคะหรือคู่ของคุณเข้าเธอคนนั้นก็ได้อาจจะ ตัดจากความสัมพันธ์ ตัดจบกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าแล้วก็มาเรียนรู้กับคุณในช่วงเดือนมีนาคม25นี้ นะคะถามว่าที่พูดมาทั้งหมดเป็นอย่างไรก็คือเป็นพลังงานที่คุณจะได้เรียนรู้ทำความรู้จักมีความเข้าใจกันรอคอยมาเจอกัน นะคะบางท่านเนี่ยพูดคุยแชทวิดีโอคอลกันแล้วส่วนใหญ่ไม่ได้แบบว่า มาเจอกันจริงๆเท่าที่ควรแต่ในเดือนมีนาคม25นี้คุณจะเดินทางมาพบพูดคุยกันถึงความสัมพันธ์นะเรียนรู้ทำความเข้าใจกันให้มากขึ้น อย่างแน่นอนนะคะก็ทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรแย่เลยนะคะเพียงแค่มีอารมณ์ที่ว่า เหมือนกับคล้ายๆว่าคุณมีความรู้สึกว่ามีคนมาดามอกดามใจนั่นเองเหมือนกับว่าฉันก็เพิ่งจบกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยสมหวังมาแล้วมาเจอคนนี้นะเขาก็ดูเหมือนจริงใจนะดูแบบเสมอต้นเสมอปลายก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจ จริงไหมคะลองสังเกตพลังงานคุณนะคะชาวราศีกุมนะในเดือนมีนาคม25นี้ฟ้าก็สรุปให้ตามนี้นะคะอาจจะเป็นคู่คุณเข้าทางนั้นก็คิดแบบนี้หรือเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้ เป็นพลังงานที่ค่อนข้าง ดีทีเดียวเลยนะคะ ก็มีคนมาทำให้คุณชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจนั่นเองก็คุณคะถ้าเขาหรือเธอคนนั้นดีต่อใจก็ไปต่อเลยค่อยๆพัฒนาเรียนรู้นะสานสัมพันธ์อย่างนี้ไปให้เรื่อยๆนะถ้าวันหนึ่งใช่เราก็ค่อยว่ากันนะว่าเราจะไปทิศทางถึงความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและยั่งยืนกันต่อไปเนาะก็ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในคู่ในความสัมพันธ์นะคะ ค่ะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนท่านที่คบกันนะคะ 3-4-5 เดือนแล้วนะคุณชาวราศีกุมนะลองดูทิศทางขอโทษค่ะทิศทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะในเดือนมีนาคม25นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคุณได้พลังงาน The Strength นะคะคุณได้พลังงาน Queen of Pentacles คุณได้พลังงาน Queen of Cups เป็นพลังงานที่ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะต่างคนต่างมีความเข้าอกเข้าใจนะคะแล้วก็คู่คุณเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยเขาก็อยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบค่อยเป็นค่อยไปแบบจับต้องได้นะคะแบบค่อยๆเรียนรู้กันนะคะแล้วเขาก็มองว่าคุณชาวราศีกุมเนี่ยมีเสน่ห์แรงดึงดูดตัวเขาสูงมากนะคะเป็นคนเก่งนะคะถึงแม้ว่า บางครั้งเนี่ย อาจจะมีอารมณ์แบบไม่ค่อยเข้าใจน้อยใจกันนิดหน่อยเพราะแง่แม่งอนกันเล็กน้อยในความสัมพันธ์เนี่ยก็คบกันมา 3-4-5 เดือนก็ต้องมีความเรียนรู้ทำความรู้จักแล้วก็อาจจะมีอารมณ์น้อยๆกันบ้างในบางประการแต่ถึงกระนั้นความรักความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างดีมากๆคือคุณทั้งคู่เนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจกันมากและเขาก็มองว่าคุณชาวราศีกุมไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่เนี่ยเขามองว่าตัวคุณเนี่ย เอาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่หมัดหมายความว่าเอาหัวใจเขาอยู่หมัดนั่นเองเขาก็ถึงแม้ว่าฟ้าก็พูดครั้งว่า อาจจะมีอารมณ์แบบน้อยๆกันอ่ะน้อยออกน้อยใจอาจจะมีความไกลหรือไม่ค่อยได้เจอกันนั่นเองจึงมีอารมณ์พลังงานที่เหมือนกับว่า อยากเจออยากมีเวลาให้แก่กันมากกว่านี้นั่นเองก็ข้อติ่งเล็กน้อยเพียงแค่อารมณ์หน่อยๆนิดหน่อยเพียงเท่านั้นเองนะคะก็ไม่ได้มีอะไรแย่เลยพลังงานทิศทางที่ดีมากๆนะคะถ้าเป็นตัวคุณนอย <laughs> นอยเอ๊ะอยากเจออยากอะไรไปเดทไปกินข้าวอะไรเงี้ยเพิ่มความหวานอะไรเงี้ยนะก็คุณก็ไปคุยกับคู่ของคุณเขาเท่านั้นนะคะก็ พลังงานไม่ได้มีอะไรแย่เลยมีอารมณ์พลังงานแค่ติ่งเล็กน้อยเรื่องความนอยเพราะแง่ไม่งอนเพียงเล็กน้อยอยากจะให้อกเอาใจกันมากขึ้นกว่านี้นั่นเองหรือเป็นพลังงานคุณทั้งคู่ก็ได้นะเป็นพลังงานไวเวอร์ซ่ากลับกันก็ได้ ก็ฟ้าสรุปให้ตามนี้เลยในเดือนมีนาคม25นี้ไม่ได้มีอะไรแย่เลยแค่อารมณ์หน่อยๆนิดหน่อยนะคะก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เข้าอกเข้าใจกันมากๆนะคะแล้วก็อยากเรียนรู้อย่างเงี้ยไปให้ดีเรื่อยๆโดยที่ไม่ติดขัดปัญหาใดๆเลยก็ขอให้คุณทั้งคู่นะคะให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ถ้าเป็นตัวคุณหน่อยก็ปรับสมดุลอารมณ์พลังงานเลยนะคะนะขอให้มีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับท่านชาวราศีกุมค่ะท่านที่คบกัน 6-7 เดือน 7 ปีแล้วเนาะสถานะไม่ชัดเจนนะคะในเดือนกุมภาพันธ์25นี้เป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูทิศทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยนะคะคุณได้พลังงานSeven of Wands นะคะคุณได้พลังงาน The Hierophant นะคะคุณได้พลังงานFour of Pentacles เป็นพลังงานที่ในเดือนนี้นะคุณจะมี การพูดคุย นะ ทำความเข้าใจทบทวนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในเดือนมีนาคม 2566 นี้อย่างแน่นอนมีอารมณ์พลังงานที่เหมือนกับว่า มีอารมณ์แบบหึงหึงกันเล็กน้อยอาจจะเป็นตัวคุณไหมชาวราศีกุมที่หึงคู่ของคุณเขาเธอนั้นหรือคู่ของคุณเขานั้นที่หึงหวงคุณไม่เข้าใจในบางเรื่องจึงมีอารมณ์พลังงานที่เหมือนกับจะมีการพูดคุยทบทวนกับความสัมพันธ์มีการพยายามทำความเข้าใจเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะว่าเราจะเอายังไงเราจะ ชัดเจนกันเลยไหมเราจะได้แบบ ให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมั่นคงนะเราก็คบกันมาก็มีระยะเวลาแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีอารมณ์แบบไม่ค่อยเข้าใจกันอาจจะเป็นได้ทีนี้ว่าทำไมถึงหึงเนาะ <laughs> มาดูพลังงานคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นนะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาได้พลังงาน The Tower นะคะ ได้พลังงาน The Tower ได้พลังงานThe Sun นะคะได้พลังงาน Death นะคะ โอ้โห พลังงานคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นชัดเลย แสดงว่าคู่ของคุณเขาเธอนั้นเขาค่อนข้างหึงหึงคุณชาวราศีกุมภ์อะคะเนี่ย <laughs> จึงทำให้มีพลังงานที่ เด่นมากๆคือคุณทั้งคู่แน่นอนจะต้องเคลียร์กันในเดือน มีนาคม25นี้แน่นอนสำหรับท่านที่คบกัน 6-7 เดือน 7 ปีสถานะไม่ชัดเจนนะคุณจะมีการพยายามเรียนรู้พูดคุยเกี่ยวกับความเข้าใจอารมณ์หึงหวงกันนั่นเองนะคะ ก็อาจจะเป็นได้เพราะบางท่านบางเกณฑ์ตามบางวันบางคู่เนี่ยอยู่ไกลกันนะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาก็ได้นะเราอยู่คนละทิศคนละทางเรื่องไกลด้วยเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็จะพูดเสมอเพราะว่านะเป็นพลังงานโดยรวมเราก็ต้องบอกโดยรวมเพราะหลายๆท่านบางคู่เนี่ยก็มีความไกลในรูปแบบนี้จริงๆบางท่านเนี่ยมีคู่เป็นข้าราชการก็อาจจะต้องเดินทางไกลไปอะไรเงี้ยจึงมีความรู้สึก มีความไกลทำให้เป็นปัญหาทำให้มีอารมณ์แบบหึงหวงมีความไม่เข้าอกเข้าใจ ในคู่ในความสัมพันธ์คู่คุณเขาเท่านั้นเขา อยากจะเคลียร์กับคุณอย่างแน่นอน The Tower ไม่ได้หมายความว่าจะจบหรืออะไรแต่เขาอยากจะเคลียร์กับคุณชาวราศีกุมในเรื่องของความรู้สึกหึงหวงนั่นเองนะคะในตัวของคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นกับคุณ นะคะเขาได้พลัง The Sun เขาก็อยากจะพูดคุยถึงว่า พอปรับสมดุลแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างอารมณ์สิ่งใดก็ตามแต่ที่ฟ้ากล่าวมาเมื่อข้างต้นนี้นะคะ พัฒนาการความที่ไม่เข้าใจความไกลหรือทำให้อารมณ์ หึงหวงเป็น อึมครึมเนี้ยจะถูกตัดจบไปในที่สุดเขาได้พลัง The Sun เขาอยากจะชัดเจนกับคุณมากๆจะพูดคุยกันถึงเมื่อตัดจบกับความรู้สึกต่างๆแล้วจะพูดถึงความชัดเจน นะคะหลายๆท่านเมื่อเคลียร์ความชัดเจนเรียบร้อยแล้วเขาก็อยากจะตกลงกับคุณเป็นแฟนแต่คุณชาวราศีกุมเหรอคะพร้อมแล้วหรือยัง นะคะพลังงานฟ้าสรุปให้ตามนี้เลยนะคะคุณจะมีอารมณ์พลังงานที่ ต้องพูดคุยเคลียร์ทุกปัญหาตัดจบกับความไม่เข้าใจในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะอารมณ์หึงหวงสิ่งใดก็ตามแต่นะคะความไกลหรือไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยทุกสิ่งอย่างเลยและก็สำหรับท่านที่พูดคุยตัดจบเรียบร้อยแล้วก็หลายๆท่านอาจจะตกลงชัดเจนเป็นแฟนกันพูดคุยกันจริงจัง อย่างแน่นอนนะคะก็คุณคะถ้าเขาหรือเธอคนนั้นดีต่อใจไม่มีใครนะคุณคิดว่าอย่างไรคุณก็ดูเอาคุณชาวราศีกุมนะก็ขอให้คุณคิดตัดสินใจ ให้ดีขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ เนาะไม่ว่าจะใกล้หรือไกลถ้าใช่ก็ไปต่อเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่มีคู่มีครอบครัวชาวราศีกุมนะคะเราดูอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมีนาคม25 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะทุกครั้งฟ้าจะบอกว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะถ้าคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะคุณได้พลังงาน Queen of Wands นะคะคุณได้พลังงาน The Devil นะคะคุณได้พลังงาน Ace of Pentacles คุณได้พลังงาน Ten of Wands คุณได้พลังงาน The Fool เป็นพลังงานที่หลายๆท่านนะคะหลายๆคู่หลายๆครอบครัวนะถ้าเข้ามารับชมรับฟังเนาะบางท่านเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะมีการระแวงการไม่เข้าใจกัน ด้วยบางเรื่องบางประการเนาะสิ่งอารมณ์พลังงานที่อึมครึมมีการระแวงมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นเนี่ยจะถูกคลี่คลายไปในที่สุดในเดือนมีนาคม25นี้คุณจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการงานการเงินพูดคุยกันปรึกษาหารือกันในคู่ในครอบครัวอย่างดีที่สุดพลังงานที่อึมครึมที่มีความระแวงไม่เข้าใจกันจะหายไปในที่สุดนะคะคุณจะมีการปรับเรียนรู้มีความพยายามเข้าใจทำให้ในคู่ในครอบครัวมีความสุขอย่างที่คุณต้องการ นั่นเองนะคุณชาวราศีกุมนะแล้วก็คุณทั้งคู่จะมีโอกาส ในเดือนนี้ในเดือนมีนาคม25นี้จะมีการไปเดทไปเที่ยวไปดินเนอร์ไปเพิ่มความสุขสมหวังชื่นมื่นในคู่ในครอบครัวอีกด้วยนะคะพลังงานดีมากๆเลยไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นข้อติ่งเลยนะคะพลังงานดีคู่ครอบครัวดีชีวิตดีเราก็จะมีเรื่องดีด้วยกัน นะคะเนาะก็ขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ในเดือนมีนาคม25นี้ให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปเลยนะขอให้มีความสุขมากๆนะคะคุณชาวราศีกุมนะคะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะทุกสถานะเลยทั้งชาวโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะท่านใดที่ต้องปรับสมดุลอารมณ์พลังงานความคิดความรู้สึกก็ปรับนะคะฟ้าเข้าใจว่าทำยากนะแต่ถ้าคุณทำได้เป็นเรื่องที่ดีมากๆดีจริงๆนะคะพลังงานภายในดีสู่ภายนอกเราก็จะดึงดูดสิ่งดีเข้ามา เรื่องความรักการงานการเงินกัลยาณมิตรดีนะคะฟ้าก็จะพูดเสมอนะ หากท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่แล้วยังไม่เข้าใจแล้วปรับสมดุลพลังงานเป็นอย่างไร ก็เพียงแค่เราไปใช้ชีวิตซะไปชอบทำสิ่งใดเราไปออกกำลังกายไปทำสิ่งที่บันเทิงดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยหรือไปกับเพื่อนนะคะไปหา ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะหรือฟัง วิทยากรเก่งๆจากช่อง YouTube ให้ถูกจริตกับคุณก็จะทำให้วันเวลา ที่ อึมครึมเนี่ยให้มี เป็นเวลาที่มีค่าแล้วก็ บันเทิงได้ดึงพลังงานเราก็จะดีขึ้นฟื้นฟูขึ้นอย่างก็แปลว่าที่ฟ้าบอกนี่เองก็คือปรับสมดุลพลังงานนั่นเองนะคะก็ฟ้าก็ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอดและสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะคะฟ้าขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ฝากดูแล สุขภาพนะคะทั้งกายและใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ